โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN วันนี้นะครับผมอยู่กันใน WarZ เหมือนเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะครับผมเป็นคลิปที่สองของปี วันนี้นะครับ เรามาอยู่ใน WarZ Server MMO TH นะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ WarZ MMO TH นะครับผมเป็นเซิร์ฟที่เพิ่งเปิดใหม่ เดี๋ยวคนดูไม่เชื่อนี่ครับ กลุ่มก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวคนดูไม่เชื่อ ถามว่าเป็นแนวอะไรเหรอครับ เซิร์ฟนี้นะครับผมเป็นแนว WarZ TH นะครับทุกคนก็คือ MOTH นะครับเป็นบอกเลยว่าเป็นเซิร์ฟที่แบบว่าเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดจริงๆนะครับ และที่สำคัญคือภายในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ จะมีสาวๆมา stream ด้วยนะครับผมนั่นก็คือปาร์ตี้และลาเฟิร์นและที่สำคัญใครตามผมมาเล่นเซิร์ฟนี้จากคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีของแจกก็คือ เจ็ดร้อย จี ซี พร้อมกับพรีเมียม สาม วันนะครับ ก็อย่างแรกเลยคือเข้ามาที่ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ทักไปที่เพจอะไรเห็นไหมทุกคน มันจะมีเพจหนึ่งที่โพสต์นะครับก็คือเพจนี้นะครับก็ทักไปที่เพจนี้นะครับผมหลังจากสมัคร ไอ ดี แล้วก็บอกว่าตามผมมานะครับผมก็จะได้รับ จี ซี เจ็ดร้อย พร้อมกับพรีเมียม สาม วันนะครับ กิจกรรมนี้หมดภายในวันเสาร์หน้านะครับทุกคนและที่สำคัญคือผมจะแปะลิงก์เว็บให้ใต้คลิปด้วยเพราะว่าลิงก์เว็บเนี่ยไว้ใช้เพื่อเข้าโหลดนะครับและบอกอีกอย่างหนึ่งคือลิงก์เว็บนะครับเป็นลิงก์ที่ใช้ในการวาร์ปและย้ายจุดได้ด้วยครับทุกคนล็อกอินไปเสร็จเนี่ยมันจะมีให้ย้ายจุดนะครับทุกคนโอเคก็คนดูไม่ได้เห็นอาจจะแบบว่าเฮ้ยทำไมกลุ่มเพิ่งสร้างไม่มีรูปพงรูปภาพอะไรเลย และเว็บก็ยังไม่มีอะไรเลยก็อย่างที่บอกไปว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดเออเขากลัวมึงไม่เชื่อว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดเขาเลยไม่ลงอะไรเข้าใจปะเออแต่เขาวางพงวางแผนทั้งหมดแล้วคือวันนี้กูมาทำคลิปคนแรกนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าลองมาเล่นกันฟรีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เปิดให้เติมนะครับแต่ภายในอาทิตย์ไม่กี่วันเนี่ยน่าจะประมาณวันเสาร์นี่แหละเพราะว่าสตรีมเมอร์มาแล้วสาวๆมาแล้วนะครับน่าจะมีของแบบลงรูปพงรูปภาพครบนะครับทุกคนแต่ใครที่ดูที่คลิปนี้แล้วแบบว่าก็ เข้ามาลองเล่นก่อนได้ฟาร์มมันก่อนได้นะครับเพราะว่าเซิร์ฟเนี้ยมันฟาร์มยังไงเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูนะครับว่าการฟาร์มของเซิร์ฟเนี้ยฟาร์มยังไงถามว่ายังไงคือบอกเลยว่าเอาใจสายฟรีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนอยากรู้ว่าฟาร์มยังไงเดี๋ยวไปดูกันยังไงก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับลิงก์กลุ่มใต้คลิปโอเคเปิดเพลงกันดีกว่ามันแบบเซิร์ฟมันแบบว่ายังโล่งๆอยู่เซิร์ฟเปิดใหม่ก็อย่างที่บอกไว้ครับป้ากลัวคนดูไม่เชื่อเออถ้าโพสต์รูปภาพไปเดี๋ยวหาว่าไม่ใช่เซิร์ฟเปิดใหม่เนี่ยเพิ่งเปิดจริงๆนะเนี่ยเพจก็เพิ่งสร้างเอ๊ะเชื่อกูป่ะเพิ่งเปิดใหม่ป่ะทุกคน อย่าลืมนะครับ M O T S ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับ ต่อไปเรามาดูระบบของการซื้อของนะครับแล้วผมมาเปิดเพลงไปด้วยครับเดี๋ยวเงียบเหงา ซื้อของก็ใส่จำนวนไม่ได้นะครับผมต้องเข้าไปซื้อในเซิร์ฟนะครับผมทุกคนจังหวะนี้นะฮะ รู้สึกของนี่คือแอดให้ผมว่าสไลด์มาโอ้โหคือกะให้ผมจะเดินฟาร์มทุกคนโอเคไปต่อทุกคนไปทำของแป๊บ เอ๊ะ <laughs> เยอะ
ตามใจ
ผมลืมไปว่าเดี๋ยวเราลงไปซื้อพรีเมียมนะครับพอแล้วคือของค่อยไปซื้อที่พรีเมียมก็ได้นะครับทุกคนโอเคเราไปเซิร์ฟเลือกที่สวยแล้วกันนะครับปีสองพันยี่สิบสองใช่ไหมมีไม่ถึงอีกไอ้เหี้ย <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สามไปเซิร์ฟสามไปแล้วกันนะครับทุกคนโอเค ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามและลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับลิงก์โหลดก็ใต้คลิปเช่นกันทุกคนโอเค WarZ MMO TH นะครับ ขอบคุณครับ
Welcome to ฟลุกฟลิก Remix.
ลัดติดดอดิดอว่ะ <laughs> เหมือนกูเหงาเหมือนกูว่างอะเล่นอยู่คนเดียวอะ <laughs> เยอะ
แดนตามใจ
สักครู่ทุกคนที่ผมงงตอนนี้คือผมไม่ได้งงอะไรผมเปิดเขาเรียกว่าอะไรวะ super speed นะครับแต่ผมพยายามกด ultimate กด V กดอะไรละมันไม่วิ่งให้กูวะ เซิร์ฟนี้เขาวิ่งเร็วไงวะเนี่ยโอ้โหโดดีดงเลยทีนี้กูนะครับสักครู่หนึ่งผมผมได้แค่โดนสูงค่ะ <laughs> ตอนนี้กูวิ่งไปไม่ได้ทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวผมพูดเรื่องการฟาร์มแบบนี้โอเคมืออยู่ข้างหน้าผมจะบอกว่าเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวหาว่าแบบเปิดมันไม่ลุ้นจะบอกว่าเซิร์ฟนี้นะครับผมทุกคนสำหรับ WarZ เซิร์ฟอ่า MMO TH นะครับการฟาร์มนะครับไม่ต้องยิงบอสไม่ต้องเก็บกล่องเพราะว่าของทุกอย่างนะครับมันจะทำการ random drop ที่พื้นนะครับทุกคน ใช่ฮะทุกคนฟังไม่ผิดครับของทุกอย่างมัน drop พื้นครับเยอะเอ๊ะเอ๊ะ คนดูบอกอายุมันบ้าเลยจะมันอะไรนักหนาไอ้เหี้ยก็ได้ทุกคนขอขออภัยด้วยครับคือแบบอยู่คนเดียวมันเหงา ก็หวังว่าคลิปหน้าจะมาเจอคนดูนะครับเพราะว่าผมมาอีกทีคือวันที่หมดเขตกิจกรรมตามผมมานะครับก็คือเสาร์หน้าเดี๋ยวผมจะมาอีก สองสาม คลิปนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเสาร์หน้าเจอผมอีกทีนึงแต่เสาร์เนี้ยรู้สึกว่าจะเจอปาร์ตี้กับลาเฟิร์นนะครับทุกคนโอเคตามนี้ป่ะเดี๋ยวผมลองฟาร์มให้ผู้ชมดูนะครับว่า เฮ้ย แปลกๆนะ เขาดาวทำพิษ ต้นแป๊บนึงค้าง เฮ้ย เฮ้ยไอ้เฮียไม่ได้ฟาร์มเลย จะบอกว่าหลุด เกินไปเป้าโอ้โห กำลังจะฟาร์มโทรท่านผู้ชมเลยนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าสายฟรีอยู่ได้นะเพราะว่าเซิร์ฟเนี้ยมันไม่ต้องแบบหลีกเลี่ยงวงหลีกเลี่ยงวอลนะครับหนีให้คนอย่างเดียวเพราะว่าของทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสไน เอ็ม หนึ่ง วี เอส ตั้งแต่ปืนกากพกมงมีดนะครับทรงซิกไอไอสกาเนี่ยมัน random drop ตามพื้นนะครับผมส่วนชอบ map ไหนเมืองไหนก็เลือกกันเองเลยแล้วกันนะครับทุกคนตามนี้ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปฟาร์มกันดูใหม่อีกรอบนึงและอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่าไงผมจะเอ่อ เรียกว่าอะไรวะผมจะลองฟาร์มจนกว่าจะเจออันนี้ท่านผู้ชมดูนะครับพวกแบบของ rare ๆสักหน่อยแบบเออสนงสไนครับไม่รู้ว่าเจอเปล่าเพราะว่าไหนๆผมก็มีดีเดฟนะครับเพราะว่าดีเดฟเนี่ยมันมีฟังก์ชันในการเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟังก์ชันอะไรวะ ดู item ไงเออดูชื่อ item นะครับเออเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับทุกคน แต่เมื่อกี้กดดูชื่อ item ละมองไม่เห็นว่ามี snipe หรือเปล่าแต่ผมจะเอาไว้แบบจนกว่าจะเจอ snipe ให้ทุกคนดูนะครับปิดเซิร์ฟปิดเซิร์ฟแป๊บหนึ่ง ไปทุกคน อย่าลืมนะครับลิงก์กลุ่มใต้คลิปสมัครไอเรียบร้อยแล้วก็ทักไปที่เพจนะครับก็เข้าลิงก์กลุ่มมาก่อนแล้วเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือเพจแล้วก็เปิดไปหน้านี้ครับนี่ก็จะได้เหมือนผมแล้วก็ส่งข้อความไปหาเพจเลยครับบอกว่าตามยูมาแล้วก็ส่ง ไอ ดี password ไปนะครับ ส่วนลิงก์โหลดก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์กลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ เฮ้ย เข้าไม่ได้ไปเลยวะทุกคน เดี๋ยวนะแปลกๆละ มันมาเขียนว่าตัวผมค้างอยู่เซิร์ฟบนทุกคนหรือเปล่าวะ โอ้โหหลุดไม่พักเลย อะไรอะ fail to join your จะมาอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวขอขออนุญาตสร้างตัวใหม่แล้วกันนะครับผมไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะครับ สร้างใหม่แม่งเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมย้ายเมืองดีกว่าทั้งนั้นอะ ลองย้ายเมืองดู เอาสร้างตัวมาได้ด้วย ชิบหายละ <laughs> ทำเพี้ยไม่ได้ทีนี้ทุกคนเดี๋ยวนะ สร้างเซิร์ฟเองได้ไหม <laughs> อ่าเอาเอาสักเจ็ดวันละกันละเหอะ มันไม่ได้ด้วยว่ะเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์มันไม่มีเข้ากูสร้างทำไมวะเนี่ย เฮ้ยมีคนคนหนึ่งเห็นไหมเหมือนเป็นชื่อผมค้างอยู่นะทุกคนผมว่าน่าใช่นะครับ ใช่ปะ มันเป็นชื่อผมค้างอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวขอได้เบาเพลงนิดนึงจริงจังซีเรียสบทนิดนึงนะครับ ผมบอกแล้วว่าเซิร์ฟนี้เปิดใหม่ก็แค่กลัวคนดูไม่เชื่อนะครับเขาเลยไม่โพสต์ลงอะไรลงนะครับโอเคได้แล้วนะครับเหมือนตัวละครผมมันค้างอยู่เซิร์ฟเวอร์นะไงทุกคน โอเคมาผมจะมาลองฟาร์มเมืองนี้ท่านผู้ชมดูนะครับทุกคนว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับก็ถือ เอ็ม หนึ่ง มาก็มันมันชินอ่ะมันเราก็คิดว่าต้องแบบเจอพงเจอผีแต่จริงไม่เจอนะครับ ลืมลืมไม่เจอบอสไม่ใช่เจอผีไม่เจอบอสนะครับ เพจก็มันเหลือเกินเนี่ยอย่าบอกว่ากูได้อีกแล้ว อ๋อ ก็เหมือนจะมีปัญหาหลายอย่างอยู่นะครับก็ยังไงก็อย่างที่บอกไปครับว่าเข้ามาโหลดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้จริงๆคือผมรีบเข้ามาทำคลิปไปหน่อยแอดมินเขากำลังจะแก้อะไรนิดนึงไม่รู้แต่เขาแบบว่าเหมือนเกรงใจผมนะครับเขาก็เลยผมเข้ามาทำคลิปก่อนก็หลังจากลงคลิปไปแล้วนะครับผมว่าน่าจะแก้ปัญหาพวกนี้ได้นะครับก็คนดูก็นั่นแหละมาทีหลังก็คือสบายอ่ะกูเป็นคนเปิดคือคือกูตัวเปิดอ่ะกูเป็นตัว test อ่ะทุกคนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าเสาร์หน้าเจอผมแค่แหละบอกว่าจะมีคนให้ยิงนะผมจะแบบแอบเข้าตามไปยิงนะครับไม่ตามไปยิงนี่เขาเรียกว่าไงดีวะเจอกันเมืองนั้นพบว่าล็อกกี้อ่ะถ้าใครใครเจอแจ๋วก็ฟาร์มล็อกกี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะย้ายเมืองไปหาล็อกกี้นะครับ ตอนนี้เหมือนตัวผมค้างแล้วก็ย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยครับเดี๋ยวก็ได้ ตามเดิมตามเดิม เพลงก็มันเหลือเกินกูยังไม่ได้เก็บของเลยเฮ้ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเข้าไปผมผม ผมถ้าผมเข้าได้ <laughs> ผมเปิดเลยแล้วกันนะครับแม่ง หรือบังเกอร์ bug วะไอ้เหี้ยแปลกๆนะ เฮ้จะไม่ให้กูเล่นเลยหรือเปล่าเนี่ยแอดมิน <laughs> กูไม่เชื่อนะครับก็ต้องเออเซิร์ฟมันก็ต้องมีปัญหานิดหน่อยอ่ะเออกูคนดูไม่เชื่อว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ใช่ป่ะเออ โอ้โถ คนดูบอกคลิปนี้กูจะได้เก็บของหรือเปล่า แต่อย่างนั้นก็เออบอกรายละเอียดคร่าวๆเกี่ยวกับเซิร์ฟให้คนดูดูรู้รู้นะครับว่าเป็นยังไงวิธีการฟาร์มหาของยังไงก็ง่ายๆก็คือก็เดินเก็บอย่างเดียวอะเดินเก็บอีอย่างเดียวอะมือไวครับ มารอบนี้กูจะไม่ซื้อเหี้ยอะไรสัตว์เดี๋ยวกูค้างเดี๋ยวกูหลุดอีก พอละกูไม่ทะลึ่งฟังก์ชันอะไรละนอกจากเปิด item นะครับอ่าโชว์ item เอฟ หก นะครับมาทุกคนผมโชว์ item ละตอนนี้ มาลองดูนะครับว่าเมืองนี้ผมจะมีแบบว่าออก สะดงสไนอ่า เจอแล้วหนึ่งกระบอก เดี๋ยว protect ไม่หมดต้องต้องเปิด protect ก่อนครับไม่ยิงไม่ได้ ไม่มีกระโดดสูงไม่มีลูกหมอบไวนะครับทุกคนบอกก่อน มันไม่เชิงเป็นแนว ที เอช อะมันเป็นแนว MMO TH นะครับ เอ เอส อาร์ นี่คือวิธีการหาชิ้นสไนนะครับสำหรับแอดมินนะครับ <laughs> คนในเซิร์ฟทำไม่ได้นะฮะทุกคน เอ เค คาตานะ ปืนอะไรไม่รู้เต็มเลยแต่ผมหาก่อนดูให้ทั่วเมืองก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหวิธีการหาสไตล์ YewYN นะครับเป็นไงโอ้โหรวยอย่างนี้คือรวย อ่ะเฮ้ย โอ้โห แอดมินเล่นกูแล้ว แต่เมื่อกี้ผมอยู่เซิร์ฟไหนวะจากนั้นก็คือเจอสไนแล้วนะครับทุกคน เอส วี ดี ซึ่งผมไม่มั่นใจว่า เอส วี ดี เซิร์ฟเนี่ยนะครับ damage มันจะเป็นเหมือน WarZ เก่าหรือ WarZ ใหม่นะเพราะว่าถ้า WarZ เก่ายิงหัวก็มีโอกาสไม่ได้ตายนะครับแต่ถ้าเป็นแบบใหม่ก็คือไม่เดียวไม่ตายแน่นอนนะครับนอกจากจะแบบประชิดเลยอะใกล้ๆเลยนะครับ เมื่อกี้ลงเซิร์ฟไหนวะเอาเซิร์ฟเดิมเซิร์ฟเดิมเพราะว่าไซเราอยู่เซิร์ฟเดิมนะครับ ผมว่าอะแอดมินกูขอเหอะ ขอสักเซิร์ฟหนึ่งเอ้ยขอขอสักกระบอกหนึ่งขอเก็บของหน่อย อ่าเฮ้อ พอแล้วคือก็อย่างที่บอกไปพูดแบบตรงๆก็แนะนำก็เอาเป็นว่าถ้าผมลงคลิปลงคลิปนี้เสร็จนะครับก็อย่าเพิ่งเล่นแล้วกันนะครับก็รอถามแอดมินก่อนครับว่าปรับปรุงเซิร์ฟบิวเซิร์ฟเสร็จยังนะครับเพราะเหมือนว่าอย่างที่บอกไปครับเขาจะบิวเซิร์ฟแต่ผมมาทำคลิปก่อนไงเขาก็เลยให้ผมทำคลิปก่อน เขาคงจะบิวหลังที่ผมทำเสร็จนะครับก็นั่นแหละ แต่ก็เข้ามาลงมาโหลดอะไรให้เรียบร้อยแล้วครับทุกคนฟาร์มก่อนก็ได้เปรียบอะของเยอะ แค่นั้นแหละ ตอนที่ผมย้ายเซิร์ฟนะครับก็ อย่างที่บอกคือไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่าเซิร์ฟเนี้ยเฮีย มาทุกคนเมื่อกี้เจอ เอส วี ดี นะครับมองไม่ไม่ทั่วด้วยครับรอบนี้มาเซิร์ฟใหม่เมื่อกี้ เอส วี ดี ดับบ้านนี้ ประเทศนี้เอ้ยไม่ใช่ประเทศนี้ <laughs> โอ้ยมาเป็น FiveM เลยสัตว์ แป๊บนึงนะครับผมหาก่อน คือพี่มันปลดล็อกพรีเมียมโอเค ไม่พรีเมียม protect โอ้โหรอบนี้เมืองนี้ไม่เจอ snipe นะครับท่านผู้ชม เจอ SCAR Knight นะครับผม เจอสนับเจออะไรเต็มไปหมดเลยแต่ไม่เจอ snipe ครับโอ้โห มาเราดูซิว่าผมถ้าผมฟาร์มอยู่เมืองนี้มันชื่อเมืองอะไรนะเมืองนี้แต่ก่อน เป็นเมืองยอดนิยมนะเซิร์ฟแท้เขาทำคลิปดักฟงดักฟาร์มมานะยิงกันเดือดเมืองเนี้ย เจอมอสเบิร์กลูกซองนะครับผมเจอเจออะไรอะเลเบลเฮฟวี่เป็นชุดเกราะเหรอ ลองเช็คได้ทุกคน จี สามหก ซี นะครับผมเจอชุดเกราะโอ้โหครับต้องเลยได้ทุกคนเป็นไงมี drop นะครับไม่ต้องฟาร์มไม่ต้องเติมผมว่าถ้าเติมซื้อจริงอ่ะคงจะเป็นต้องซื้อพวก C Max แล้วก็ยาแล้วก็บังเกอร์ครับเพราะว่าจะได้ต้องแบบวิ่งหาครับผมเราหาแค่พวกปืนก็พอผมว่านะ ตอนนี้คือเรายัง ไม่เจออะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผมเฮ้ยเมืองข้างล่างเออ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอลองส่องเมืองข้างล่างนะเผื่อเมืองข้างล่างมี snipe นะครับ แต่ดูทรงแล้วเมืองนี้ไม่น่ามี snipe นะครับดูทรงแล้วดีสุดก็จะเป็น Custom Gorilla นะครับเกาะเมื่อกี้แล้วก็ SCAR นะครับผม มีสกามีไซก้าด้วยเมื่อกี้ลูกซองไซก้า กูซูมหาทุกคนนี่ฮะมาดูว่าจะมี snipe หรือเปล่านะครับ พี เค เอ็ม เฮ้ยทุกคนเจอซิกซาอูเอ้ยไม่ใช่ดิ ซิก เอส จี ห้าหกไม่ใช่ปืนกลนะเมื่อกี้เป็นปืนพกนะฮะแหน่เฮียอย่ามาหลอกประสบการณ์กันเลย WarZ กูเมื่อกี้ไม่ใช่ซิกนะครับมันเป็นมันเป็นไม่ใช่ซิกซาอูอ่ะเออมันเป็นซิกพกอ่ะไอ้เฮียพกซิกอ่ะแล้วก็ข้างล่างมี SCAR ครับ เอส วี ดี เออ แมท เอส วี ดี สิบ แม็กอ๋อเป็นแม็กกระสุน เอส วี ดี นะครับเซิร์ฟที่จะใส่เซิร์ฟนี้เจอกระสุนนะครับเออก็ดีเหมือนกัน เฮ้ยผมว่า ถ้าผมจะสุ่มเมืองอ่ะผมว่าอยู่เมืองข้างล่างดีกว่าป่ะเพราะว่ามัน มันใหญ่กว่าเยอะกว่าคลิปนี้กูจะไม่ปิดคลิปจนกว่ากูจะเก็บสไลด์โชว์คุณดูสักกระบอกหนึ่ง แต่อย่างนั้นคุณดูก็เห็นนะครับว่าไอ้เซิร์ฟที่ผมหลุดไปตอนแรกอ่ะผมเจออ่า เอส วี ดี ไปแล้วนะครับกระบอกหนึ่ง เฮ้ยไม่หลุดแล้วว่ะเหมือนแอดมินเขาจะแก้บิวแล้วป่ะแก้บงแก้บิวแล้วป่ะ แม่งแก้ไม่เกรงใจกูเลยแล้วบอกให้กูทำคลิปก่อน <laughs> แก้ตอนกูทำคลิปไอ้สัตว์ <laughs> แม่งแอดให้กูรอหลังคลิปก็ได้นะครับอ่ะ แม่นี่ถ้าไม่มีเพลงนี่คลิปนี้คนดูเหงาตายเลย คนดูบอกไม่เอาแล้วครับไอ้ยูพูดมากครับ เห็นไหมทุกคนชัดนะครับมันเป็น เอส วี ดี Max เห็นไหม Mac เอ็ม เอ จี เป็น Mac นะครับไม่ใช่ปืน Fire Axe ที่ดับเพลิง มีผีแต่ผีไม่น่า drop นะครับเพราะไอ้บอกว่า drop จากพื้นนะครับก็ผีก็เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆอ่ะเวลาเหมือนให้คนเจอเขาเรียกว่าอะไรวะเจอแบบ เรียกว่าอะไรวะ ยิงกันแล้วยิงผีแล้วเจอได้ยินเสียงอ่ะเออได้แบบเดือดเดือดเนียนๆนเนียนๆหน่อยนะครับ ผมขอขยับเข้าไปใกล้กว่านี้นะครับเพราะว่าจะแบบ ลองดูแบบสุดระยะครับเพราะว่าเผื่อมันจะผมยังซูมมองไม่เห็นทุกระยะไงเพราะว่ายังอยู่ไม่กลางเมืองนะครับ ดินไว้กลางเมืองเลยแหละ เฮ้ย กลางถนนไม่มี drop ส่วนกล่องก็ไม่ต้องไปหานะครับกล่องไม่มีนะครับ แอล ศูนย์แปดห้า ปืนอะไรไม่รู้มี bandage มี chainsaw มีเลื่อยนะครับ จี สามหก ซี ทายี่สิบเอ็ดเฮ้ย ไอ เอ็ม ไอ ตอบทุกคนมาแล้วครับก็ไม่ได้ยากไม่ได้ไปไหม ทายี่สิบเอ็ดนะครับแต่เขาไม่ได้เขียนว่า ไอ เอ็ม ไอ นะครับชื่อในหน้านี้นะครับแต่ถ้าชื่อในเราถือก็น่าจะเขียนว่า ไอ เอ็ม ไอ ไม่ใช่เดี๋ยวเรา drop drop เวสดู อยู่ใกล้ไปเอาเนี่ย เห็นไหม S วินตอเลสเห็นไหมมันไม่เขียนชื่อเต็มทุกคนเห็นไหมถ้าเป็นชื่อตอนนี้เห็นว่า Win S S วินตอเลสแต่ถ้าชื่อโค้ดอ่ะมันเขียนว่า เอ็น เอส พี Sniper คำย่ออ่ะแล้วก็วินตอเลส ไอ เอ็ม ไอ ก็เห็นไหมเป็น ทายี่สิบเอ็ดเลยไม่มีคำว่า ไอ เอ็ม ไอ นะครับ โอเคความรู้มาเฉยเลย เดี๋ยวเช็คก่อนเพื่อมีสไน โอ้ไอเหี้ยเป็นเรื่องบอกให้เป็นเรื่องไอสัตว์ดิดก่อน พอละ ลองมาหาซื้อปืนต่อทุกคนเพื่อคนดูผมจัดสไน แต่ผมยังงงเลยคือทำไมวะทำไมผมเก้าแปดเจ็ด ผมผมผมวิ่งไวไม่ได้ทุกคนแต่โดดสูงได้นะครับผมมาผมวิ่งไวไม่เจอเดี๋ยวผมไล่ปุ่มเนี่ยมันต้องมีสักปุ่มเนี่ยวิ่งไวอะ เอ้ยเนี่ย ultimate ทุกคน ultimate อีกฝั่งหนึ่งทุกคนโอเคไอ้เฮียได้ฮะ พอดีทุกคนผมไม่ต้องดิลละทั้งนั้นนะครับ แม่งเจอแล้วทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้คืออย่างที่บอกปกติอะผมวิ่งไวจาก ultimate ฝั่งซ้ายใช่ไหมเซิร์ฟนี้ผมต้อง ultimate ฝั่งขวานะครับ โหเห็นไหมทุกคนไม่มีซิกซาอูนะครับมีแต่ปืนพกซิกนะครับ นี่นี่นี่พกพกพกซิกไหนวะ เฮ้ย เห็นไหม พกซิกไอ้เหี้ยตกใจซิกซาอูมันชื่อเหมือนกันด้วยนะครับ อันนี้ซิก บางทีมัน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 เอ้า ไอ้เย้ย ไอ้เย้ย เขินคนดูเลยเมื่อกี้ผมบอกเขาด้วยนะจะมาหลอกประสบการณ์การเล่น WarZ กูไม่ได้หรอกกูดูออกอะไรซิกจริงอะไรซิกปลอม เย็ดแม่แม่งซิกจริงทุกคนเฮ้ย drop ง่ายทุกคนก็แต่ของคือ พยายามงมพื้นเชียทุกคนเพราะว่ามันมันดำดินนะของมันจมดินทุกคนเฮ้ย กูเจออีกแล้วเนี่ยโอ้ทุกคน กูเจอสี่กระบอกแล้วพกอันเดียวที่เหลือที่เหลือซิกจริงหมดเลย เฮ้ยไม่ยากไม่ยากง่ายง่ายโอ้โห กูได้ซิกกูลืมไอไอกูลืมไซเลยทุกคนดูดินี่กระบอกหนึ่ง เอส อาร์ นะครับก็ของมันดำดินอะเอาง่าย โอ้โห เอาว่ะ drop รัวๆครับน้อน โอ้โห มาแล้วครับ ห้ากระบอกแป๊บเดียว ถือซิกเลยแล้วกัน ไม่ต้องถือเทมอย่างเงี้ยมันมันขังดิ มาผมขออนุญาตไปไป ไปเมืองอื่นต่อครับทุกคน โอ้โหเฮียทุกคนโอเคอย่างไรก็รู้แล้วว่า วิ่งไวกดตัวนี้นะครับแล้วก็ของ drop อย่างเยอะเลยเฮียซิกอะ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับ โอ้ยค้างหลุดปะเนี่ย แมวนะเกรงใจ โอ้โหมาเร็วไปแบบไม่โหลดเดี๋ยวรอแป๊บนึงทุกคนไอ้เฮีย ก็ไปเป้า ซิก drop สี่ห้ากระบอกครับทุกคน แหมก็ระหว่างนี้ก็อย่าลืมครับ ลิงก์กลุ่มใต้คลิปครับพูดไปสิบรอบละกดไลค์กูด้วยติดตามกูด้วย กูดูทรงค้างจริง ออกเข้าใหม่แล้วกันทุกคนแต่เข้าใหม่ก็ต้องค้างอีกอะไอเชี่ยแบบไม่โหลดเพราะว่าผมเปิดฟังก์ชัน dev ไปแหละแล้ววิ่งมาเร็วเกินไงทุกคนถ้าเป็นคนดูมาก็จะแบบมาช้ามันก็ค่อยๆโหลดใช่ปะล่ะ ของกูนี่มาถึงปุ๊บ <laughs> โชว์ชื่ออีกต่างหากแบบไม่โหลดทุกคนโอ้โห ตอนแรกบอกว่าคลิปนี้ถ้าไม่เจอสไนจะไม่หยุดใช่ไหม แต่ดูทรงละ ถ้ามันแบบมันแบบเออแบบเป็นปัญหาอยู่ทุกคนผมไม่รู้ว่ะอาจจะเป็นฟังก์ชัน dev ก็ได้นะที่ผมหลุดบ่อยเนี่ยก็นั่นแหละ เออไม่แน่หรือว่าที่ผมหลุดบ่อยเพราะผมไม่ได้ดีเดย์มาทุกคนใช่ไหมใช้ฟังก์ชันฟังก์ชันนู่นนี่นั่นนะครับก็เดี๋ยวขออีกเบื้องนึงคลิปนี้รอบสุดท้ายละอะถ้าไม่เจอก็ถือว่า เออก็ก็ก็ถือว่าไม่ได้เก็บก็นี่ไงทุกคนเห็นไหมกูบอกแล้วว่าตอนแรกคนดูเห็นไหมครับว่าซื้อสองอันเนี้ยมันกดไม่ได้ใช่ไหมครับ อยู่ดีๆกดได้เฉยเลยแอดมินแอบบิวเหรอวะผมบอกแล้วเออพอแล้วคือโอเคทุกคน โล่งแก้ครับผมเพราะว่าหลังจากผมลงคลิปแล้วเนี่ยเซิร์ฟน่าจะปกติพร้อมมาฟาร์มทุกอย่างแล้วเพราะว่าเห็นไหมเซิร์ฟธรรมดา official ผมมาแล้วนะครับแม่งเอ้ย <laughs> แอดบิวตอนกูทำคลิปเย็ดเค มาทุกคนเดี๋ยวผมรอบสุดท้ายแล้วเมืองนี้เมืองสุดท้ายแล้วกันนะครับผมจะ เพื่อคนดูต้องเจอบ้างเลยวะทุกคน เอฟ หก
Welcome to Fuk Flick Remix.
แม่งจะวิ่งเร็วเกินทุกคนถ้าเข้าอยากเข้าแล้วกลางเมืองอยู่แต่เดี๋ยวหลุดอีกนะครับก็ มาอยู่ในไลน์สัตว์ มีคอสโบมีหน้าไม้มีไซหรือเปล่าเมืองนี้มีหรือเปล่า L ศูนย์แปดหกมันคืออะไรทุกคนผมข้องใจว่า L ศูนย์แปดหกคืออะไรมันคือ มันคือ แอล เอส หรือเปล่าวะผมข้องใจว่ะดูดิ ใช่ปะเซิร์ฟแบบนี้มี แอล เอส ด้วยวะ เฮ้ย แอล เอส ดอบทุกคนมี แอล เอส ด้วยนะครับทุกคนเอาว่ะไม่ใช่ขี้ๆนะครับ ส่วนพวกนี้เป็นของของกระจอกนะครับข้ามไปข้ามไป มี แอล เอส ดอบที่รู้นะครับโหนี่มาแล้ว แอล เอส ดอบ โอ้โหเอาเรื่องที่สำคัญคือซิกซิกนี่ก็ฟาร์มง่ายเด้อ ฟาร์มาแกบอกเลยของเซิร์ฟนะครับอายุเจอละแค่แหละ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอานะ เดี๋ยวเดี๋ยวผีตบตายแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โห กูดูทรงดับอนาถตายคาผีไอยิว โอ้โห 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 เรียบร้อยไปละ แอล เอส วี เอส กระบอกแรกดูทรงค้างเต้ก็ได้ครับปัญหาผมว่า ชัดละผมบอกเลยก็ คลิปนี้ต้องคงขอจากวันนี้แล้วเพราะว่าไว้คลิปหน้าผมมาผมคงต้องแบบเขาเรียกว่าไงอะ ถ้ามีคนแล้วผมก็คงต้องแบบว่าไม่ขอฟังก์ชันแอดมินเพราะว่านี้ดีกว่าทุกคนเหมือนไอเดฟอะแม่งเปิดอะไรไม่ได้เลยเปิดแล้วแม่งหลุดไม่ทันนะครับมันของมันเยอะทุกคนค้างหลุดนะครับโอเคก็ สำหรับวันนี้นะครับคงขอจากไปนี้ผมสับเซฟ WarZ MMO TH นะครับผมเจอไอทีเสาร์หน้าผมมาแน่แล้วก็อย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นะครับจะมีปาร์ตี้นะครับผมพี่ปานะครับผมและน้องลาเฟิร์นมา stream นะครับก็มาติดตามรอได้ทุกคนเพราะงั้นแล้วคือลิงก์กลุ่มใต้คลิปลิงก์โหลดเว็บใต้คลิปนะครับทุกคนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมไปรับของตามผมมาได้นะครับทุกคนโอเคไปละขอบคุณทุกคนที่ดูจบครับทุกคน ไปครับไอ้หนุ่มกดไลค์กูด้วยบ๊ายบาย เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้